ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆทุกคนมาเยี่ยมน้องหล้านางสาวบ้านนาโพ เมืองหินบูนแขวงคำม่วนนะครับ เมื่อนี้ไอ้หล้านางจะพาไปเลาะเบิงไอ้ห้วยเนาะ ห้วย เบิงบรรยากาศบ้านเพิ่นครับ
เกือบ
ทางลงห้วย บ้านใหญ่เนาะบ้านนี่เนาะ
ใหญ่อยู่
อ่านว่าจังไดในป้ายบ้านหยังนี่
นาโพ
บ้านนาโพครับ เขียนจังซี่เด้อ อ่านให้ฟังแน่นี่ บ้านนาโพในป้ายตัวนี้
บ้านนาโพ เมืองหินบูน
บ้านพักสมาอหย่างนี่โอ้
แขวงคำม่วน บ้านชุมชนเป็นเจ้าการด้านสุขอนามัย
อืม
ปีสองพันยี่สิบสอง
อืม ติดตามน้องหล้านางไปเบิงห้วยสะพาน เขาเอิ้นแม่น้ำหยังน้องหล้านาง
น้ำประกัน
ฮะ
น้ำประกัน
น้ำตะกัน ท่วมบ่ยามหน้าฝนนี่
ฮะ
น้ำท่วมบ่
ติดรถของค่ะ
นี่มองนี่ก็เป็นแหล่งสัญจร ผ่านไปหลายบ้านเนาะนี่เนาะ
อืม
อืมมีหลายบ้านมา ข้ามไปพุ่นจะเป็นบ้านหยังน้องหล้านาง
บ้านท่าแคน
ฮะ
ท่าแคน เอาไปฮอดสวนก็ได้
อืม โอ้ ไปได้หลายบ้านเนาะ โรงเรียนเจ้าไปทางไหนโรงเรียนตอนสมัยเรียนหนังสือเนี่ย
ก็ขึ้นขึ้นขึ้นไปอีกไกล
โอ้ไปอีกไกลเลยบ่ ที่ว่าจะไปทายโรงเรียนเก่าเจ้าของนี่บ่
โดย
อืม
<laughs> เสือ เวียดนามจ้ะ
ตอนนี้เราก็มาฮอดขัวสะพานไม้แล้วครับ จะให้ชมบรรยากาศพร้อมครับ
บรรยากาศดี
รูปสวยๆน้องหล้านาง
เย็น นี่รถใหญ่มากพี่ก้อน
ฝุ่นบ่ฝุ่นขึ้นไปฝุ่นปัญญาพี่ ขวามือพี่น้องหล้านาง ตอนนี้รถมากครับ มันฝุ่นหลายเราก็ต้องหลบฝุ่นซะก่อนน้องหล้านาง ว่า
บ่แม่นฝุ่นน้ำยาตำ
บ่ เออ
มันมันสวนน้อย
บรรยากาศ ริมห้วย กับสาวงามๆ อ่าบรรยากาศดีคักเนาะ
คุณผ่าน
คุณน่ะ รถก็สัญจรข้ามสะพานไม้ เสียดายมื้อนี้น้องหล้านางบ่มีหมู่ถ้ามีหมู่จะชวนน้องหล้านางลงว่ายน้ำอยู่นี่ แต่
หมู่ยังบ่มา
แต่น้อยๆเล่นดูบ่นี่สะพานนี่
ดุ ดุแต่เล่นอยู่คุ้มเทิง
บ่
โดย
ว่ายน้ำเก่งอยู่บ่นี่
ก็บ่เก่งปานใด ก็ได้อยู่
บ่อืมตอนหน้าฝนนี่น้ำขึ้นมาฮอดไสล่ะนาง
ขึ้นท่วมเลย ท่วมเทิงเลย
บ่
โดย
ปานนั้นบ่เจ้านี่ที่มงนี่ท่วมเบิดบ่นี่
ท่วม
หม้องเฮายืนนี่ท่วมบ่
ท่วม
ปาดครับพุ่นน่ะน้ำแสดงว่าน้ำมาหลายอีหลีพุ่นน่ะ
เลิกลุกคอเลย
พุ่นน่ะโอ้ลุงใหญ่ไอ้ลุงเอกก็ตอนนี้ก็รอลุงเอกเพิ่นว่าจะมาถ่ายบรรยากาศริมห้วยอยู่เฮาก็อัดคลิป
นี่เขาเจ้าเฮ็ดสวน
ไปเรื่อยๆซะก่อนนะครับ
เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดสวน
ฮะ
เขาเจ้าเฮ็ดสวน
โอ้ปลูกผักบ่
โดย มีปลูกแล้วเขาเจ้าก็เอาน้ำอยู่นี่ขึ้น
อืม
สะดวก <laughs>
โอ้ดีเนาะ
โดย
น้ำบ่แห้งบ่ตอนนี้
บ่แห้งเดะ
ไหลตลอดปีเลย
โดย บ่ บ่เคยแห้งจักเทื่อ
โอ้
มีแต่ท่วมหั้นล่ะ <laughs>
มีแต่น้ำท่วมพุ่นแถวไอ้ท่าน้ำมานี่แถวเขาเจ้าปลูกผักพุ่นท่วมเบิดบ่พุ่น
ท่วมเบิด ท่วมขึ้นเรือนขึ้นหยัง
อ้าแสดงว่าน้ำหลายอีหลีครับนี่ห้วยนี่นี่สะพานนี่ก็ท่วมบ่นี่
ท่วมแต่ว่า
เขาเจ้าไปจั่งใดซั่นหน้าฝนนี่
แต่ว่าปีนี้มันบ่ไหล แต่ละปีขัวไหลแล้วได้เฮ็ดใหม่
เออ เฮ็ดขัวใหม่เลยบ่
โดย
โอ้พี่น้ำมาแห้งหลายจนขัวมันไหลหนีเลยครับพังเลยต้องเฮ็ดขัวใหม่เพิ่นว่าโอ้บรรยากาศโอ้แสดงว่าสมัยก่อนบ่มีน้ำไอ้สร้างน้ำดูดมานี่ต้องได้มาอาบน้ำอยู่นี่เนาะ
โดย
ทุกคนหลานนางก็ได้มาอาบน้ำอยู่นี่อยู่บ่
มา
อาบตอนค่ำบ่
โดย
บ่ได้อาบหลายปีแล้วบ่
บ่ค่อยได้ลงอาบเลย ช่วงนี้อาบแต่อยู่เรือน บ่ได้มีเวลาลงมาอาบ
อืม อืม
กับบ่มีหมู่มา
อาบน้ำสระผมก็อยู่ในนี้เบิดเลย
โดย แล้วก็ซักเครื่องซักของก็เขาเจ้าซักอยู่นี่หมด
อืมซุมื้อนี่สบายใช้เครื่องปั่นแล้วบ่ซุมื้อนี้
โดย
สบายแล้วถ้าสมัยใหม่แล้วหล้านางเป็นยังไคบ่ได้ลำบากคือเก่าแล้วแต่ว่าลางคนที่เขาเจ้าบ่มีหม้องอาบน้ำก็ต้องมาอาบอยู่นี่เนาะ
อืม มีเบิดทุกเรือนแล้วหั้นเห็นละไดเขาเจ้าได ไดขึ้นอาบแล้วสาย้ยางเต็มเลย
โอ โอ้ไดจากห้วยนี่บ่
โดย
อืม
เราก็ได้จากเรือนคือกัน
โอ
แต่ว่าไดเรามันอยู่
้
อยู่พู้น อยู่ใต้พู้น
อืมนี่บ่สายนี่บ่
โดย
ใช้ใช้น้ำจากนี้ไปขึ้นไปอาบคือเก่าครับแต่ว่าไดขึ้นไปไว้ใส่ไอ้ถังน้ำไว้โอ้
บ่ติดบ่ติด เด้
แน่นอยู่บ่ น้องหลานนางเย็นบ่
เย็น เย็น
โอ้
มาได้มาอาบน้ำ พ่อปลา
เอาชุดมาบ่หลายเฮา อาบบ่ได้ดอก
ซื้อเปลี่ยนอยู่นี่เลย
บ่
อยู่ห้านก็มีอยู่ซื้อ
อืม
เย็นบัดนี้ขึ้นละ
บ่อ่าๆโอ้น้ำใสสะอาดดีหลีครับ น้ำธรรมชาติอีหลี
ขุดแล้วบัดนี้ตีนเพชร พอดีสิบสี่ปีเต็มเลย
โอ้เนาะ น้องหลานางว่าเกิดวันที่ สิบ สิบมีนาคม
โดย
จะครบสิบสี่ปีเต็มได้ครับเนี่ยวันนี้ ขนาดบ่ทันได้เป็นสาวเต็มโตได้ครับนี่ยังงามปาน น้องหลานางกับพามาเบิ่งห้วยนั่งเรือ ถ้าแม่นไอ้น้ำหลายนี่เขาเจ้านั่งเรือบ่นั่น
โดย
นั่งเรือข้ามไปพี่บ่
โดยเขาเจ้าพายพายเอา
โอ้ โอ
นี่บ่มีไม้พายเขาเจ้าย้านคนลัก
้ อืม
คนลักได้ทำปกตินวลนี่
โอ้ อืม อ่าสำหรับคลิปเอ่อน้องหลานางพามาเบิ่งห้วยก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่อง
ไปกดละของลานางไนเดอร์
ตุ๊กตุ๊ก family เด้อเด้อ น้องหลานางก็มี YouTube ช่องของเจ้าของชื่อว่าช่องจังไดก็
ลานางสาวหินบูน
หลานางสาวหินบูนนะครับผม
โดยฝากไปติดตามหน่อยเด้อ
ฝาก เอฟ ซี ทุกคนติดตามน้องหลานางด้วยครับจะได้เบิ่งวิถีชีวิตน้องหลานางจะได้อัปเดตตลอดลงด้วยหลายเด้อ
โดยเฮ็ดคลิปก็ยังบ่ค่อยเก่งก็อย่าว่ากันเด้อก็เบิ่งไปนั่นล่ะ
น้องหลานางก็เพิ่งได้เฮ็ด ครับแต่ว่าเห็นความน่ารักของน้องหลานางทุกคลิปแหล้วครับขอบคุณครับ
เราไม่ยอม เราไม่ยอม
อืม ตักน้ำเอาไปใส่บ่ครับนี่ อืม เอาไปอาบไปใส่ล้างถ้วยเนาะ วิถีชีวิต ชาวบ้าน นาโพครับ โอ้ตอนค่ำมาเด็กน้อยหลายเนาะ เจ้ามาไหว้อาบน้ำเพิ่นนะครับ น้องหล้านางบ่ได้อาบน้ำเขาเจ้าเนาะ เป็นสาวแล้วอาบอยู่ห้องน้ำ
นี่ปีนหลังคาลงนี้ <laughs> แล้ว
บ่ มาอาบน้ำซุมื้อเจ้าบ่นี่
โดย
โอ้ ห้วยห้วยหยังนี่แม่น้ำหยังเขาเอิ้นนี่
แม่น้ำผักกัน
ฮะ
แม่น้ำผักกัน
แม่น้ำประกัน แม่น้ำประกันบ้านนาโพ บ้านนาโพกับบ้านหยังนี่
บ้านตะแคน
อืม นี่เด็กๆครับมาอาบน้ำบรรยากาศยามค่ำครับ บรรยากาศดีอีหลี บ่หนาวบ่
บ่ หนาว
หนาวอยู่บ่ คือบ่เอาสบู่มาใส่น้ำ
ลืม
ลืม อืม ครับ